มีตรงไหนที่เรายังมองไม่เห็นอีกไหมคะ
อืม
ก็หลักๆก็จบแล้วนะหมดแล้วนะ
หมดแล้วใช้เวลาทำนานไหมคะพี่
พี่เอก
อ่า
เอก
คันนี้เนี่ยใช้เวลาทำทั้งหมด1 เดือนครับ
อ๋อ
แล้วลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ประทับใจไหมคะผล
ลูกค้าประทับใจไหม
ประทับใจมากนี่วันนี้จริงๆก็ลูกค้าก็เป็นคนเอารถมาให้โทรไป
งานที่ออกมา
เออ
บอกก็มาเลยบอกว่ามาออก X-SurSound เหรอโอ้อยากมามากเลย
โอ้แล้วมีเอา
<laughs> รายการนี้ดังนะฮะ
เห็นไหมคะรายการดังสปอนเซอร์ได้ยินไหมคะ
<laughs> ครับ
ใช่ค่ะ
รายการดังค่ะ
ใช่
แล้วมีการเอาว่าจะโครงการเอาไปโค้งไปแข่งอะไรบ้างไหมคันนี้หนูเห็นของทีมทอรัส
อ่า
ใช่
เองก็มีเอาไปแข่งด้วย
แล้วคือถ้าเกิดเอาไปแข่งจริงหรือว่ามีโอกาสมงลงเหมือน
ครับ
มงลง
กันนะคะคันนี้
มงลง
เออมงลงมีไหมคะมีโอกาสไหม
<laughs> มงลง ก็คันนี้เนี่ยมีโอกาสได้ไปแข่งมานะครับรายการ 3K
จ้ะ
นะครับล่าสุดนี้ก็คือว่าถือว่าแข่งในรุ่นใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
Fortuner เหมือนกันคันนี้ได้รางวัลที่1มา
จ้ะ โอ้
นะครับ
อืม
คันนี้คือมีมงมา
ก็ ใช่ครับแล้วก็มีไปออกอีกหลายงานนะฮะที่ว่าไป แสดงอย่างล่าสุดนี้ไปรู้สึกจะไปงานโรบินสัน
จ้ะ
นะครับ ที่ฉะเชิงเทรา
ค่ะ
ก็ได้ผลตอบรับค่อนข้างดีมากเลยเพราะว่า
เออมันน่าสนใจเนาะ
มันได้เสียงดังฟังเพราะจริงๆอะครับคันนี้
อืมคือฟังแล้วมันแยกออกเลยนะเพราะคือเพราะนะไม่เพราะคือไม่เพราะ
ใช่ครับ
จริง
ใช่ครับ
ถ้าคุณมายืนฟังคุณจะเข้าใจเลย
เสียงดังเนาะมันชัดเจนจริงๆนะ
ใช่แล้วยิ่งถ้ามีเปรียบเทียบเนาะถ้ามีร้านเปรียบเทียบมันแยกไม่ได้คือเพราะคือเพราะไม่เพราะคือไม่เพราะมันโกหกไม่ได้จริงๆ
อืม ครับ
อืม
ใช่ครับ
แล้วนอกเหนือจากรถคันนี้ที่ไปคว้าที่หนึ่งมาจากสนาม 3K ทีมทอรัสเองมีอะไรในปีนี้ที่แบบไปคว้ารางวัลอะไรมาอีกไหมคะ
ก็จะเจอกับพวกเราได้เกือบทุกสนามนะครับนี่ล่าสุดนี้ทีมผมก็ได้ไปแข่ง
ค่ะ
รายการของ USAC นะฮะชิงแชมป์ประเทศไทย
จ้ะ
รู้สึกว่าจะลงไปทั้งหมด6รุ่นนะครับก็ได้ที่1มาทั้งหมด3รุ่น
อืม โอ้โห
ครับ ที่2 2รุ่นครับ
อ่าอีกอันหนึ่ง
อีกอันนึงไม่ติดถ้วยครับ
อ่ามันก็ต้องมี
<laughs> เพราะ
ก็ได้มาเยอะแล้วนะ
มี
โอ้โหนี่ก็เยอะแล้วนะคะ
ครับ
ให้พี่เอกฝากร้านหน่อยดีกว่าค่ะว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
แฮชแท็ก
ครับ Ake Audio Sound นะครับอยู่พุทธมณฑลสาย1นะครับบางพรม74นะครับแล้วก็
ค่ะ
ฝากสินค้าในส่วนของแบรนด์ทอรัสด้วยนะครับ
อ่า
เว็บไซต์ก็จะเป็น torussoundcrazy.com นะครับ
จ้ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็
และ
Facebook Fanpage
Facebook ก็ พิมพ์คำว่า Taurus Sound Crazy เข้าไปก็สามารถจะเจอ
เจอแล้ว
อ่
แล้ว
จริงๆคุณจำอะไรไม่ได้คุณ
า
search เป็นภาษาไทยก็ได้เขียนว่าคุณ search ภาษาไทยว่าเครื่องเสียงทอรัสเดี๋ยวมันพาคุณไปเอง
อ่า อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
จำง่ายดี
อืม
เออใน Google มีคุณผู้ชมใน
แล้วก็อย่าลืมเอก
Google มี
Audio Sound ไว้ในดวงใจค่ะ
ใช่ค่ะยังไงก็อยากได้เครื่องเสียง
ใช่แล้ว
ติดตั้งเครื่องเสียงที่มีคุณภาพ
นี่ตอนเดี๋ยวตอนนี้เราเป็นทีวีไดเรกกันขนาดนี้เลยเหรอ
เออทำไมเราขายของกันขนาดนี้อ่ะก็คือเห็นงานพี่เขาดีจริงๆงานพี่เอกก็เลยนิดนึง
แล้วทำไมขายของเก่งขนาดนี้อะ อยากจะช่วยเขานิดนึงคุณผู้ชมเอาเป็นว่าค่ะลองเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมของพี่เอกก่อนได้เผื่อว่างานแนวนี้ฝีมือแนวนี้คุณจะชอบแต่
ครับ
อืม
ที่แน่ๆค่ะป้าแป้งบอกตลอดทุกครั้งเลยว่าทุกร้านติดตั้งที่ได้มาตรฐานเท่านั้นที่ X-SurSound จะเชิญมาออกรายการค่ะและนี่ก็คือพี่เอก
อืม สวัส
Audio Sound สาวรับเชิญของเราวันนี้ค่
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
มาก
นะค
ะ
ครับขอบคุณมา
ะ
ะ
กครับ
เดี๋ยวไว้มีรถอะไรที่แบบทอรัสจัดมาก็อีกมาออกอีกเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ต้องขอบคุณทาง X-SurSound ด้วยนะครับที่มอบโอกาสดีๆให้กับร้าน Ake Audio Sound ครับ
อือหือ
แต่ตอนนี้เรามาขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราก่อนดีกว่าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ เครื่องเสียงติดรถยนต์อัลพาย
ขอขอบคุณเครื่องเสียงติดรถยนต์ไพโอเนีย
ขอขอบคุณร้านเครื่องเสียงติดรถยนต์ UDC อุดมชัยคาออดิโอ
ขอขอบคุณร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์ Rocket Sound สร้างความสุขทุกเส้นทางค่ะ
ขอขอบคุณร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์ Oxygen Sound คืนลมหายใจให้กับเครื่องเสียงรถยนต์
ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะร้านเครื่องเสียงติดรถยนต์ Lucky Sound ค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์ Power Sound V9 ชลบุรีค่ะ เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่ายค่ะ
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะแล้วก็ถ้าใครอยากร่วมพูดคุยกับเราเข้าไปที่แฟนเพจ search คำว่า X-SurSound ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะดูพวกเราย้อนหลังได้เลยนะคะทาง YouTube ค่ะ search คำว่า X-SurSound เช่นกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
และเจอเราเป็นประจำนะคะ ทุกวันอาทิตย์ค่ะ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง Speed Channel 2 Vision 691 นะคะ ส่วนวันนี้เราต้องลากันไปก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะเราก็ลาไปพร้อมกับเอก Audio Sound บ๊ายบายสวัสดีค่
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ